คุณยิ่งยงยอดบัวงามนี่ก็เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่ สมัยปีสามห้าไหมเกลือมึงกับกู
ใช่สามห้า
แต่ว่ารู้จักกับยิ่งยงเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่ยิ่งยงยังไม่ได้เป็นนักร้องดัง ตั้งแต่เขายังเป็นเจ้าหน้าที่ control วิทยุ
ครับ
ยังใส่รองเท้าแตะ
ฮะสนุกเกงขาสั้น
นุ่งเกงขาสั้น แล้วก็ตอนนั้นป๋าก็ร้องเพลงอยู่ในปาลา
ปาลาติโน่
ปาลาติโน
อ่า
เขาเป็นเจ้าหน้าที่ control เปิดเพลง ทางสถานีวิทยุแล้วก็ตอนนั้นน่ะเขาอัดเพลงเพลงแล้วชื่อเพลงว่าไอ้หนุ่มเลี้ยงควาย
อืม
เนาะ
อืมใช่
แล้วก็ พี่พมรก็เอามาเปิดให้ฟังแต่พี่พมรอ่ะไม่ได้จะปั้นในคนนี้
อืม
พี่พมรจะปั้นไอ้ตะวัน
อีกอีกคนหนึ่ง
อ่าหยุดร้องไห้ เธอคนดี
อืม
น้ำตาที่นี่ของเธออย่าให้มันไหล
อืม
คือจะปั้นตะวัน แต่ มีเวลาว่าง ในการไปอัดเพลงก็เลยให้คนนี้ร้องชื่อเพลงไอ้หนุ่มเลี้ยงควาย
ไม่ใช่ไม่ว่างคือเขาเขาเขาเหนื่อยเขาพัก
เวลาเหลือ
เวลาเขาพักเขาพัก
อืม
เขาร้องไปเขา
เราแล้ววันนั้นน่ะกูมาฟังใช่ไหมใช่ไหมเพื่อนที่กูบอกว่า
เออ
เฮีย เพราะชิบหายฉันนั่งหลังควาย
สุดแสนสบายเมื่อยามลมพัดมา
บอกว่าแม่งเสียงเฮียนี่แบบเสียงเพราะชิบหาย แล้วเราก็คิดในใจนะไม่ไม่ตอนนั้นเราพูดตามจากความจริงว่าเฮียมันต้องดัง
เออ
ก็ไม่มีชื่อเสียงใดๆทั้งสิ้น ก็ แล้วเพลงเขาอะเปิดอยู่ที่รอดอที่เดียว
ที่เดียว
เปิดอยู่ที่รอดอที่เดียวก็ไม่มีคนรู้จักหรอกเนาะ
อืม
แล้วก็ วันดีคืนดีเหมือนป๋าสกลกับป๋าสา
ที่พมรเขาเอาเอาแผ่นไปแจก ต่างจังหวัดที่ภาคใต้
อืม
แล้วก็จะมีดีเจที่ เอ่อพุนพินเขาเปิดที่คือป๋าก็อยู่ที่พุนพินนั่นแหละ
มีเครือข่าย สากลป๋าสากล
อ่าเก่าแกก็เป็นเจ้าหน้าที่เออก็เป็นผู้ คือก็เรียกว่าธานียุ
เขามีสถานีเยอะเขาหมายเขาจัดรายการเยอะ
ลูกน้องเขาเปิดปุ๊บ
สากลอนันตละอนันตวิชัย
อนันตวิชัย
แล้วก็ป๋าสกลอ่องวงวัฒนาที่สงขลา
อ่า ครับ
คือถ้าสงขลานี่ ป๋าสกลเนี่ยเขาจะเป็นคนคุมหมดเนาะ แล้ว ตอนนั้นเขาก็เลย
ก็ที่จริงแล้วในทีมของ เอส เค วี เนี่ยคือเยอะมากพวกพี่วิชัยสังคมพวกอะไรก็ช่วยกันนะช่วยกันเยอะ
อืม ก็ปรากฏว่ากลายเป็นยิ่งยงเกิดในภาคใต้กับเพลงไอ้หนุ่มเลี้ยงควาย
เกิดที่นู่นก่อนเลย
คือดังระเบิดแบบดังชนิดที่แบบ คือ เล่นที่ไหนเก็บแบบ ตั๋วฉีกเป็นกองพะเนินอ่ะก็กูไปเล่นต่อจนกูเก็บเจ็ดพันจำได้ไหมกูยังจำแม่แม่ขลี แม่ขลีอันนี้ลงก่อนโอ้แบบเก็บไปประมาณห้าหกแสนน่ะ แล้วกูไปเล่นต่อจากเมืองงานประจำปีแม่ขลีอ่ะ กูได้เจ็ดพันกูโกรธมาก กูโกรธ
ตอนหลังมันมึงก็เก็บเรียบหมดแล้ว